สวัสดีครับผม วันนี้ 77 วันแล้ว มาดูกันว่า จะได้ไข่กี่ฟอง มาเก็บเร็วหน่อยครับ วันนี้พอดีออเดอร์ไข่เข้าเยอะเลย ไข่ไม่ทันละ ขายไม่ทันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ขายไม่ทันเลยครับ ไก่ไข่ไม่ทันเลย 30 โอ้ ยังใหญ่เลยครับ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 ขายดิบขายดี น้องไก่ไข่ไม่ทันแล้ว 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 เฮ้ย โอ้ นึกว่าตายแล้ว เท่าไหร่แล้ว 57 58 59 นอนเหรอ โอ้โห ตกใจหมดเลย อย่านอนอย่างนั้นดิ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 83 ฟองครับผม โอเคครับผม ไว้มาดูกันว่าตอนเย็นจะได้อีกกี่ฟองครับ ตอนนี้ก็บ่าย บ่ายแก่ๆ แล้ว โอเคครับผม ไว้เจอกันครับผมตอนเย็น บ๊ายบายครับ